ท่านได้ดูลิเกที่เป็นความบันเทิงและสนุกสนานในยุคสมัยของคุณแม่ ร่วมกับพวกเราทุกๆคน ในนามตัวแทนลูกๆของคุณแม่เล็กสิบคู่ และคุณแม่อีกสามท่าน ขอขอบพระคุณทุกท่านอีกครั้งสำหรับความสวยงาม และความรู้สึกดีๆในโอกาสที่เป็นมงคลในวันนี้ อาจารย์บุษบา และอาจารย์ดำรงซึ่งช่วยประสานงานมาเกือบปีที่การจัดงานนี้ขึ้นมา และขอขอบพระคุณคุณไก่ และคุณกุ้งและลูกๆและหลานคุณแม่ทั้งสี่ที่ร่วมใจกันประสานงานจัดงานนี้ ขึ้นมาผมขอขอบพระคุณเป็นอย่างมาก ขอขอบใจน้องๆและหลานๆที่ร่วมจัดงานครั้งนี้ด้วย ขอบคุณลูกๆของคุณแม่ทั้งสามท่านที่ทำให้รู้สึกว่าเราเป็นครอบครัวเดียวกันขอบคุณ ลูกก้า ที่ให้ความสนับสนุนมาโดยตลอดขอบคุณเพื่อนๆ จากหัวหินนะครับและจากซิตี้ รวมทั้งญาติและเพื่อนๆที่เมืองไทยทุกคนครับ ค่ำคืนนี้อย่าลืมมาดูลิเกกับคุณแม่
นี่วันนี้
ผู้ประเสริฐทั้งสี่ท่านนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ เอาเจ้าของรถทะเบียนบใบไม้สรศรี ห้าหกหนึ่งศูนย์ สุพรรณบุรีนะครับขยับรถด้วยนะครับรถท่านจอดขวางร้านค้าเขาอยู่นะครับ บใบไม้สรศรีนะครับห้าหนึ่ง ห้าหกหนึ่งศูนย์นะครับสุพรรณบุรี เชิญเลยครับสำหรับพี่น้องทุกท่านนะครับ มาถึงแล้ว ก็จับจองไปอยู่ของที่นั่งนะครับแบ่งกันนั่งแบ่งกันชมสำหรับคืนนี้ ก็เพียงคืนเดียวนะครับกับทีมงาน ของคุณลิเกศรรามน้ำเพชรนะครับพี่น้อง ช่วงนี้ลิเกไม่ทำการแสดงนะครับก็ไปอุดหนุนร้านค้ากันก่อน เป็นช่วงที่แม่ค้า อยากขายนะครับช่วงนี้
ไม่ได้งอแงหรอกครับมาเล่นกันเนี่ย นอนเล่นเกมกัน สมาคมเด็กน้อย
ทำไมจับไม่ได้เลย เอาทำไมไม่อยู่หลังพ่อไม่อยู่หลังไม่อยู่หลัง อันนี้ทำไมอ่ะ ไม่อยู่หลังอันนี้ทำไม อะไรนะ อะไรนะพูดอะไรนะพี่ ของพ่อกับแม่
รักพ่อกับแม่
อ๋อแล้วไปอยู่หลังอาได้ไง
อ๋อ มาอยู่หลังกูก็เบียดกูไง รักกูปะล่ะ
เออเนี่ยสบายดีนะ
น่าเวฟสวัสดีครับ โอ้เบาๆ เฮ้ยพูดเบาๆเว้ยแค่นี้เบาๆ เสียงดังมาก
ไม่รู้จักหมดเลยนะมิตรทีมิตรที
ตกหนักแล้วเว้ย
ตกแล้ว ฝนตกแล้วจ้า ฝนตกจ้า พรุ่งนี้ฟ้าเดินทางแล้ววันนี้ก็จะวุ่นวายอีกหนึ่งวันเท่านั้น พรุ่งนี้ฟ้าเดินทางไปสู่ความเวิ้งว้างแล้ว เผชิญความเงียบ ขอให้ฝนไม่ตกอีก แคล้วคลาดฝนตลอดการเดินทาง
โอเคจะเล่นอยู่แล้วเนี่ย ตก
ฟ้าจะขึ้นเหนือจ้าไป
เขากลัวฝนอ่ะ
ปลูกเหนือที่เชียงราย
มานั่งกับพ่อดิ
อะไรอ่ะ
นั่งกับพ่อเร็ว อยากเขียนเล่นโอ้ ไอ้ตุ่มเอ้ย สนุกตรงไหนล่ะ
ทำไมฝนมันตกอ่ะ
หมูน้อยขอบคุณครับ
กลัวฝนมากอ่ะ
ประเดิมห้าพวงเลยขอบคุณครับสวัสดีครับ
จานใหญ่ๆ
พี่วันหรือเปล่าใช่พี่วันหรือเปล่าน่ะ
ช่วยช่วยช่วยเธอเออเออ
สวัสดีครับ
เอาเจ้าของรถทะเบียนขอชิงททหารนะครับหกศูนย์เก้าเจ็ด
ฝนตกอย่างนี้ต้องเล่นเฉลยศักดิ์
กรุงเทพนะครับจอดขวางหน้าบ้านที่อยู่นะครับหกศูนย์เก้าเจ็ดนะครับขยับรถท่านด้วยครับ
ไม่ไลฟ์หลายวันสวัสดีครับป้านวลีสวัสดีจ้ะสวัสดีครับ หยุดหลายวันก็ไม่ได้ไลฟ์หรอก
วันนั้นเล่นแล้วฮาไงมุกเหยียบน้ำ
เดี๋ยวไปเจอกันที่เหนือนะทุกคนเดินทางพรุ่งนี้จากคุณแอปเปิ้ล
ออกแล้ว
เดี๋ยวเจอป้าที่เหนือนะทุกคนนะ
สวัสดีครับทุกคน ส่งกำลังใจได้นะครับ เดี๋ยวแอดมินขึ้นไอ้นี่ให้ ที่เอ่อ ที่ส่งกำลังใจอะครับ อ๋อฝากเป็นกำลังส่งกำลังใจเป็นกำลังใจให้ด้วยนะ เดี๋ยวลิเกหยุดหลายวันแล้วนะไม่มีลิเกดูนะ เดี๋ยวแบบพอลิเกหยุดหลายๆวันแล้วโอ้โหเสียดายจังเลยวันนั้นไม่ได้ส่งกำลังใจให้ คิดถึงอะไรอย่างงี้ ต้องโอ้สวัสดีครับ ได้ได้ได้ อืมนี่เด็กหัวหน้าจริงๆนี่หวะ ผมมาฝนตกเลย ตอนนี้ ต้องไปดูงานละ
ไม่น่านะน่าจะเปลี่ยน
เขียนแบบนี้ได้ไหม ยุ
เจ็ดสี่ เอ่อมีท่านครับถ้าเกิดว่าผมลงได้ฝนไม่สาดผมลงไปเลยนะครับผมลงไปเลย ขอเวลาสักครู่นะครับตอนนี้ฝนมันสาดเข้ามาด้านหน้าเวทีไม่สามารถขึ้นหลังคาได้เพราะว่าลมมันแรงมากนะครับก็คงต้องรอให้เบานิดหน่อยนะครับ
ไม่น่าจะเปลี่ยนนะเพราะว่าเขา ภาพของ ก็ใครของนะ
เดี๋ยวให้ท่านอ่าเดี๋ยวท่านอยู่ท่านผมลงนะครับบูชาครูกันที่ก่อนนะครับถ้าพร้อมแล้วผมได้แล้วก็ เชิญเลยนะครับสำหรับทีมงานอยู่ท่านของคุณสมานดวงจันทร์ ก็อยู่ติดแม่น้ำนะครับกระแสลมก็น่าจะพัดทั้งคืน นะครับก็ต้องรอสักพักหนึ่ง
สิบห้าพวงขอบคุณครับ
เพราะว่าฝน
คุณมินเนี่ยน
ก็ ยังหนาแน่นอยู่นะครับ ก็ไม่สามารถจะขึ้นหลังคาได้จริงๆนะครับเดี๋ยวเราให้ฝนจางกว่านี้ก่อนนะครับซึ่งฝนจะเสียงดังอยู่แล้วไม่ต้องกลัวแต่ลิเกจะไม่ให้ลำบากแน่นอนนะครับก็เดี๋ยว
เอ๊ะ วันนั้นมินเนี่ยนเขาไปไปทำอะไรนะที่บางแคนะ
เป็นหมด
ขอเวลาสักครู่ครับเดี๋ยวเราจะให้ปีห้า
เออไปหมดก็ไปแต่งตัวก่อนลูก
เป็นมา
นะครับ
ไปแต่งหน้าก่อนไป
ทีมงานคุณสมานดวงจันทร์โหมโรงประชาครูมี
แล้วทำไงอ่ะ
เป็นหมดต้องชาร์จ
ท่านโหมลงได้แล้วก็เชิญเลย
ไม่มีที่ชาร์จอ่ะพ่อลืมหยิบที่ชาร์จมา
อยากก็ไป พี่ไม้ ครับลูก ของหนูเป็นมาค่ะ
เอาผ้าใบอะไรคลุมให้หน่อย
เรียนหนูยังเล่น
เอา ขาออกได้ไหมล่ะเสื่อดีๆอ่ะ มีผ้าแค่เนี้ยเอาออกไปก็ได้
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ใส่จะเล่นก่อนลูก
ขอบคุณครับหนุ่มหมิงขอบคุณครับ เฮงๆรวยๆครับ อยู่ที่พี่ไม้อ่ะอันนี้ เฟสเฟส แบตหมด ชาร์จไปเลยครับ สวัสดีครับ
ไม่เท่าไหร่แต่ไม่ค่อยหิว
หางคิ้วมันคม แต่มันไม่ค่อยคมนะ หางคิ้วอะ <laughs> หยุดยาวไปเที่ยวไหนเมื่อคืนได้ถ่ายรูปพ่อพ่อด้วยอ่าครับผม ส่งกำลังใจได้นะครับ งานหยุดเอาไปตังไปเลี้ยงลูก
โอ้ขอบคุณครับคุณพัชรีขอบคุณมากครับ ป้าก็รออยู่แล้วเนี่ย ไม่ได้มีน้ำมันค่าน้ำมันไปพรุ่งนี้ขอบคุณครับนะครับ ขอบคุณมากเลย ส่งกำลังใจให้ป้าขอบคุณมากนะครับ ขอให้สวยๆรวยๆเงินทองไหลมาเทมา
สวยไหม คืนนี้ออกเหมือนเมื่อคืนไหมครับ ก็ถ้าออกเหมือนเมื่อคืนได้ก็ดีนะ
ป้า ค่าน้ำมันไปแล้ว ขอค่าน้ำมันไปให้ถึงเชียงรายหน่อยแล้วกัน
อืม ชดเชยเมื่อคืนนี้ บอกว่ามันไม่จำเป็นจะต้องชดเชยเมื่อคืนนะครับ วันนี้พ่อ วันนี้ไม่ได้เล่นไม่ใช่หรอไม่ได้เล่นหรอกไข่แต่กออะ วันนั้นพ่อรถติดไหมออกจากเดอะมอลล์ไม่ติดนะ กลับมาบ้านคือ รถรถแบบไม่ติดเลยอะครับขับสบายมาก สวัสดีครับพี่ปอสวัสดี
นี่เขาว่าเฉลยศักดิ์ไง
ใครเขาว่าเนี่ยมึงพูดมาดิ
ไอ้อั๋นถามผมตั้งแต่เมื่อวาน เขาจะเอาชุดพม่ามาใส่อยู่นะ
ไอ้อ่านถามแล้วมาเกี่ยวอะไรกับมึง ถามใคร
ก็มันรู้มาจาก พี่เพชรอีกทีมั้งว่าพวกจะเล่น
โอ้โห ขอเพลงดิ ใครรอ เจ้าภาพขอจริงปะเนี่ย หรืออยากเล่นหรือยังไง
ไม่เห็นมีเรื่องอื่นมาแทรกเลย น่าจะเรื่องนี้นะ เขาว่าเฉลยศักดิ์ ฟ้าดินไม่แน่ใจนะ
ไปแต่ก่อนเหรอ อยากจะพ่อออกทั้งคืนโอ้โหจะคลิปแบบนี้ได้ไหมเนี่ยใจ ไม่เล่นหรอกมั้ง
มันก็เซ็งมาตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะ
ฮะ
มันก็เซ็งมาตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
อะไรเออเอาเหตุผลก่อน
ดูแล้วหมดกำลัง
กูว่ามันมันไม่ได้มีใครอยากกูว่ามันมันไม่ได้มีใครชอบเล่นหรือว่าชอบดูแม้แต่คนชอบเล่นยังไม่มีเลยดีกว่า อ้าวคุณนกสวัสดี
นี่คงไม่ได้ออกแล้วออกพรุ่งนี้เช้าเลย
สวัสดีครับไป โอ้ยขอบคุณครับดอกของดอกกุหลาบของขวัญนะขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ วันนี้เป็นพญานาคไม่ได้เป็นไม่น่าจะใช่นะพญานาค สรุปแล้วยังไม่รู้เลยว่าเล่นเรื่องอะไร ยังไม่รู้เลยเล่นเรื่องอะไรแน่เลยเนี่ย โอ้จ้า ขอบคุณครับ ดอกกุหลาบสิบดอก มินตาอยู่ไหมมิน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 ตา ทำไมหาชื่อใน ในไลน์แมนไม่เจออะชื่อร้านอะไรนะ กินยำกับชา มันหาไม่เจออะ ยำกับชา
รอม้าก่อนได้ไหมลูกม้าแต่งตัวอยู่
อ๋อไม่ได้โปรโมทไม่ได้โปรโมท